สวัสดีค่ะ พบกับต้าอีกแล้วนะคะ ช่องชาต้าสไตล์ค่ะ วันนี้นะคะต้ามาในธีมวาเลนไทน์ค่ะทุกคน จะมาชวนทุกคนนะคะ แต่งหน้ารับวาเลนไทน์กันค่ะ นั้นเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ เริ่มกันที่หน้าสดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้าจะลงเป็นเซรั่มก่อนนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นของหน้าเราค่ะ ก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าของเราเลยนะคะ ทั้งหน้าแล้วก็ที่คอด้วยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยไปเลยนะคะ ให้ทั่วไปเลย ทั่วชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ต้าก็จะลงเป็นรองพื้นนะคะ เบอร์ที่ต้าใช้นะคะ เบอร์เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองผิวขาวเหลืองค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ มีทั้งกันแดดแล้วก็มีวิตามินซีด้วยค่ะ เพื่อให้หน้าของเรานั้นแบบมีเครื่องสำอางติดทนนะคะ แล้วก็กระจ่างใสด้วย แล้วก็ เมื่อเราลงรองพื้นลงไปใช่ไหมคะ ตาก็จะใช้เป็นพับค่ะในการเกลี่ยให้รองพื้นของเรานะคะ ทั่วของหน้าของเรานะคะ เพื่อแล้วก็ ต่อไปนะคะ ตาก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตานะคะ เพราะว่าใต้ตาคล้ำมากค่ะทุกคน เหตุจากนอนดึกนะคะ ตาก็จะลงไปแล้วก็ใช้พับเกลี่ยเช่นเดิมนะคะ เบอร์ของคอนซีลเลอร์ที่ตาใช้นะคะ ก็จะสว่างกว่ารองพื้นมาหนึ่งเบอร์ค่ะ อันนี้นะคะ ตาก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แต้มไปที่มีรอยสิวนะคะ เพื่อกลบสิวรอยสิวนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ ตาก็จะใช้เป็น blush on ที่เป็นครีมนะคะ แล้วก็แต้มลงไปที่แก้มเลยนะคะ ก่อนที่เราจะลงแป้งนะ เพื่อความดูแดงแบบธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะ ตาก็จะลงเป็นแป้งค่ะ แป้งที่ได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นแป้งฝุ่นนะ เราก็ใช้แปรงปัดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ หากใครนะคะที่ว่าไม่มีแปรง ก็สามารถใช้พับหรือมือก็ได้นะคะ เช่นเดิมนะคะ ตาก็จะใช้มาสคาร่านะคะ ปัดที่ขนคิ้วก่อนนะคะ เพื่อความตั้งฟู ตาก็จะใช้มาสคาร่านะคะ มาซับกับทิชชู่ก่อนแล้วก็ค่อยปัดนะคะ แล้วเราก็ปัดไปที่ขนคิ้วของเราทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตาก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ ตาก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียนลงไปที่หางคิ้วค่ะ เพื่อให้คิ้วของเรานะคะ ดูคมขึ้นนะ ดูคมขึ้นนะ งานคิ้วของเราก็ยังไม่เสร็จนะคะ ต่อด้วยนะคะ แปรงปัดขนคิ้วค่ะ ตาก็จะปัดที่บริเวณหัวคิ้วนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างนะคะ มันดู smooth ค่ะ ต่อไปจะเป็นงานตานะคะ สีแรกที่ตาจะใช้ก็จะเป็นสีเบจอ่อนเลยนะคะ เพื่อลงเป็นรองพื้นที่ตาก่อนนะ สีที่สองที่ตาจะใช้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูจาก Blush On นะคะ เอามาลงที่เป็นสีตาของเราด้วย สีที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นชมพูอมแดงนะคะ ตาก็จะใช้เป็น ลงที่บริเวณหางตาทั้งสองข้างเลยนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบวิ้งวิ้งสีชมพูค่ะ ตาก็จะใช้ลงที่หัวตาของเรานะคะ เราก็ใช้มือแถบๆลงไปที่ หัวตาของเราได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต้าก็จะใช้เป็นแปรงหัวเล็กค่ะ จุ่มสีที่ลงตาข้างบนไปนะคะ เอามาลงที่ใต้ตาข้างล่างด้วยค่ะ งานตาของเราก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ต้าก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียนเป็นอายไลเนอร์ของเรานี่ การแต่งหน้าครั้งนี้นะคะ เราก็เขียนกรีดเข้าไปเลยค่ะ เขียนให้ห่างยาวๆเลย ต่อไปนะคะ ต้าก็จะดัดขนตานะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าไปเลยค่ะ มัสคาร่านี้นะคะ ก็จะทั้งกันน้ำ แล้วก็กันเหงื่อด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ต้าก็จะใช้เป็นอายแชโดว์ที่เป็นวิงวิงนะคะ สีขาวมุกนะคะ ทาลงไปบนเปลือกตาเลยค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วก็บริเวณที่หัวตาด้วยนะคะ แล้วก็ใต้ตาตรงกลางด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ต้าก็จะปัดแก้มนะคะ แกะสีที่ต้าใช้นะคะ จะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แบบสีชมพู ชมพูบาร์บี้นะคะ แล้วก็ปัดไปเลย ปัดแบบทั้งสองข้างไปนะคะ ที่จมูกแล้วก็คางเล็กน้อยด้วยค่ะ ก็ contour หน้ากันต่อนะคะ ตอนนี้ต้าก็จะ contour ที่คางนะคะ เพื่อให้หน้าของเราดูเรียวนะคะ ต่อไปนะคะ ต้าก็จะ contour ที่สันจมูกของเราค่ะ ต้าก็จะจะ contour ที่บริเวณข้างบนแล้วก็ที่ปลายจมูกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการไฮไลท์ค่ะ อันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นสีขาวมุกนะคะ มาไฮไลท์ที่ตรงที่สันจมูกค่ะ แล้วก็ปัดไปเลยนะคะ ตรงที่ข้างบนแล้วก็ส่วนปลายข้างล่างนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ไปที่โหนกแก้มด้วยค่ะ ทั้งสองข้างนะ ต่อไปนะคะก็เป็นส่วนที่ยากเลยค่ะ ก็จะต้องมาทำหัวใจที่หน้าแก้มของเรานะคะ ก็คือแบบยากมากกว่าจะถ้าจะได้นะคะ ก็คือต้องใช้สมาธิสูงมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้าไป แล้วเราก็ได้หัวใจมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ น่ารักไหม แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลงลิปกันค่ะ อันนี้ต้าก็จะเป็นลงลิปแบบสีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงไปเลยนะคะ ลงไปก่อนเป็นสีแรกนะ สีที่สองนะคะ ต้าก็จะใช้เป็นสีแดงเข้มนะคะ ทาลงไปบริเวณข้างในของปากค่ะ เราก็จะดูให้ปากดูแบบเป็นแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น complete look แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำผมแล้วก็แต่งตัวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็ complete look แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ลุคนี้ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ